อุปกรณ์ที่ติดตั้งไปแล้ว เราไปทำงานทีหลัง patch address ที่เท่าไหร่ เราสามารถค้นหาจากบอร์ดและ patch ได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปปีนขึ้นไปดู ไปที่ Open Workspace ก่อนนะครับ ว่า Patch View Personality List หาคำว่า Dimmer อ่ะผมจะหา Dimmer ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาหาพวก Moving ด้วยนะครับ นี่หนึ่ง Channel ติ๊ก ขวามือล่างนะครับ Option File Fixture นะครับ คลิกเข้าไปอ่ะดูขวามือล่างมี D M X Line D M X Address เราก็เริ่มจาก line หนึ่งก็ได้ ถ้าเรายังไม่ทราบ line ก็สุ่มการหมุนนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่หลอดนี้ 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 เห็นไหมอ่าใช่เจอแล้วนี่ร้อยสี่สิบห้าเห็นไหมครับลายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบหกอ่าแสดงว่าร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเก้าลายหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็กด patch ลงได้เลยปึ้งหกหลอด locate ดูนะครับ นี่ถ้าเป็นมันเป็น moving ล่ะ ทีนี้ไอตัว moving อ่ะเราถ้าเรารู้ว่ามันใช้ library อะไร ยี่ห้ออะไร library อะไรเราควรรู้เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ใช้โลเบ้หกร้อยนะครับกด option นะครับ กดไฟล์ D M X เราจะเริ่มหาจากลายหนึ่งแล้วก็หมุนเลย ไม่เจอ แล้วก็ไปหาจากลายสองไม่เจอ แล้วก็ไปหาจากลายสามไม่เจอ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปหาจากลายสี่เอ้าเจอแล้ว พอหมุนขึ้นไปเนี่ยมันจะ locate เอง เนี่ย locate แล้ว เห็นไหมครับ อ๋อ แสดงว่ามันต่อเนื่องกัน อ่ะ ผมก็จะ patch ลงนี่เลยแปดหัว Quality แปดลายสี่นะครับ แล้วก็ locate มา pan tilt ดู pan tilt ดูนะครับ อ่า ใช่